โมดิฟาย ต่อแจ็ค Input Output ให้กับปรีไมค์ ZK-AMP เพื่อที่จะต่อเข้ากับปรีรถยนต์ ปลายสายด้านนี้จะเป็นแจ็ค Input สามจุดห้า มิลต่อเข้ากับเครื่องเล่นเพลงนะฮะ โทรศัพท์มือถือหรือว่าบอร์ดรับบลูทูธ Output จะต่อเป็นสายแจ็ค อาร์ ซี เอ ซ้ายขวาเพื่อที่จะต่อเข้ากับปรีรถยนต์นะฮะนี่นะครับ ตามวงจรเลยนะฮะแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ in จะมาเข้ากับ Input ของปรีไมค์และก็ Output ของปรีไมค์จะออกมาเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ นะฮะมาเสียบเข้ากับ เอ ยู เอ็กซ์ in ของปรีรถยนต์นะครับเป็น Input นะฮะส่วน Output ก็จะต่อออกมาจากแจ็ค อาร์ ซี เอ เข้า สอง ออก หนึ่ง นะครับ เป็น Output นะฮะ ต่อมาเข้า Audio In ของ Power Amp หรือว่า แอมป์จิ๋ว แล้วแต่ที่เราใช้งานทำการต่อสัญญาณเสียงโทรศัพท์มือถือนะครับ ทดสอบเปิดเพลงผ่านปรีไมค์ ZK-AMP
ก็ main volume ของตัว P นะครับ ทดสอบ อ่ะเราจะเบาเพลงนะฮะ เราก็เบา volume music นะครับจะเพิ่มสัญญาณ